ถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยมันมีคนค้นหา แล้วถ้ามันมีคนค้นหาเนี่ยคลิปวิดีโอของเรานะจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะให้เรามามากดตัวที่สองนับหนึ่ง สองดูตามเมาส์นะทุกคน สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการติดตั้ง tubebuddy แล้วก็วิธีการใช้งานเบื้องต้น tubebuddy เนี่ยเพื่อที่จะเพิ่มโอกาสในการเพิ่มวิวเพิ่มการค้นหาคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีคนค้นหาเยอะขึ้นแล้วก็คนค้นหาเนี่ยเจอคลิปเราง่ายขึ้นนะทุกคนนะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตั้งเนี่ยให้เพื่อนๆนะกดที่ลิงก์ในรายละเอียดนะผมจะเอามาวางไว้ให้ทุกคนนะกดเข้าไปแล้วก็ติดตั้งให้มันเสร็จเรียบร้อยนะทุกคนนะเมื่อเพื่อนๆติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยจากนั้นเนี่ยมันก็จะได้ไอ้หน้าต่างปุ่มแดงๆตัวนี้ขึ้นมานะตรงที่ผมเอาเมาส์ชี้นะทุกคนนะเมื่อมันได้เข้ามาแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยกดล็อกอินเข้าระบบนะอันนี้คือผมล็อกอินเข้าระบบมาแล้วให้เพื่อนๆเนี่ยกดถ้าเพื่อนๆที่ยังไม่ได้ล็อกอินอ่ะหรือว่าเพื่อนๆที่เพิ่งโหลดมาครั้งแรกเนี่ยมันก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินเข้าไปแล้วก็เลือกช่องที่เราต้องการที่จะใช้มันนะทุกคนผมก็เลือกช่องของผมก็คือชื่อตามนี้เลยแล้วก็กดล็อกอินเข้ามาก็มันจะมีหลายแบบนะแบบใช้ฟรีก็ได้ใช้แบบเสียเงินก็ได้อันนี้คือผมได้เสียเงินนะทุกคนนะเสียเป็นรายเดือนก็ข้อดีของมันก็คือมันดีมากๆมันสามารถที่จะทำ เอส อี โอ Score เนี่ยได้ง่ายแล้วก็การทำ seo ให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยก็ง่ายขึ้นมันสามารถที่จะวิเคราะห์ภาพหน้าปกวิดีโอของเราก็ได้นะทุกคนนะแต่มันต้องเสียเป็นรายเดือนที่มันราคาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณพันกว่าบาทเลยแหละแต่มันดีจริงๆนะทุกคนนะถ้าใครมีต้นทุนเนี่ยผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้เลยเพราะว่ามันสามารถที่จะวิเคราะห์ได้ง่ายนะทุกคนนะเดี๋ยวผมจะทำให้ดูแบบง่ายๆเลยสมมุติว่าเพื่อนๆเนี่ยติดตั้งเรียบร้อยแล้วเนี่ยเพื่อนๆก็มากดตรงนี้ก็ได้นะเนี่ยกดปุ๊บแล้วก็มาวิเคราะห์ดูว่าไอ้คำไหนเนี่ยที่มีคนค้นหานะทุกคนนะลองเขียนดู สมมติว่าผมทำสมมุติว่าผมเนี่ยทำคลิปเกี่ยวกับการหาเงินนะทุกคนนะผมก็หาเงินออนไลน์ผมสมมติว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับการหาเงินเนี่ยผมก็ลองวิเคราะห์คำนี้ดูว่าคำนี้เนี่ยมีคนค้นหาเยอะหรือไม่นะทุกคนนะก็คือคำนี้นะมันมีคนค้นหาอยู่แต่ก็ไม่เยอะพอสมควรแล้วก็ลองกดดูมันมีอันนี้ก็คือมันแนะนำขึ้นมานะทุกคนนะว่าคำคำไหนเนี่ยมันมีคนค้นหาเยอะเราก็สามารถที่จะกดเลือกดูได้กดดู เนี่ยคือคำนี้น่ะมันมีคนค้นหาที่เยอะอยู่นะทุกคนเพื่อนๆเนี่ยก็เอาคำนี้ไปเป็นชื่อคลิปของเราเลยก็ได้ที่ผมใช้อยู่นะผมจะทำแบบนี้นะทุกคนนะผมจะวิเคราะห์ชื่อคลิปก่อนแล้วก็ค่อยไปทำคลิปเอาถ้าเพื่อนๆเนี่ยทำคลิปก่อนแล้วค่อยมาหาชื่อทีหลังเนี่ยผมไม่ค่อยแนะนำนะเพราะว่าถ้าเพื่อนๆทำคลิปทั้งทีเนี่ยเพื่อนๆก็อยากให้มีคนที่เข้ามาดูคลิปเราเนี่ยทุกวันทุกวันอาจจะไม่ได้เยอะแต่อาจจะมีแบบทุกวันการค้นหาเจออยู่ประจำเนี่ยให้เพื่อนๆเนี่ยทำตามผมนะทุกคนนะซึ่งคลิปเนี่ยผมได้ทำสอนไว้แล้วให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาดูในช่องของผมได้เลยนะทุกคนนะสมมติว่าผมเนี่ยได้คำแล้วผมจะเอาคำเนี้ยเป็นเป็นชื่อคลิปผมก็ ก๊อปไว้แล้วก็เอาไปวางไว้ในโน้ตแพดอะไรก็ได้ส่วนตรง เราอยากได้แท็กใช่ไหมเราก็มาที่ตรงนี้ก็ได้ปึ๊บเนี่ยมันมีอยู่เราสามารถที่จะเอาตรงเนี้ย ก๊อปทั้งหมดเลยไปใส่เป็นแท็กของเราก็ได้ในวิดีโอของเราคือเครื่องมือของ tubebuddy เนี่ยคือมันใช้งานง่ายมากๆนะทุกคนนะถ้าเราอยากรู้ว่าไอ้คำคำนี้เนี่ยมันมีคนค้นหาแล้วถ้ามันมีคนค้นหาเนี่ยคลิปวิดีโอของเรานะจะอยู่ที่อันดับเท่าไหร่นะให้เรามามากดตัวที่สองนับหนึ่ง สองดูตามเมาส์นะทุกคน รายได้เสริมสองพันยี่สิบเอ็ด ปึ๊บ เห็นไหมครับว่ารายได้เสริมสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยมันมีคนค้นหาอยู่เยอะพอสมควรเยอะมากๆเลยแหละเพราะว่ามันขึ้นเกือบเกือบสุดอะสีเขียวสีเขียวเนี่ยคือเขียวเข้มเนี่ยคือการค้นหาที่เยอะสุดแล้วก็ลองลองลงมาเนี่ยคือค่อยๆน้อยน้อยน้อยลงมาเรื่อยๆนะทุกคนนะถ้าสมมุติว่าในในคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีมีคำนี้อยู่ชื่อคลิปวิดีโอของเราเนี่ยมีคำนี้อยู่แล้วเราอยากรู้ว่าไอ้คำเนี้ยถ้ามีคนค้นหาไปแล้วเนี่ยจะเจอคลิปเราไหมแล้วก็ลองกดเข้าไปดู ปุ๊บแบบนี้นะ เนี่ยมันก็มี คนที่ใส่ รายได้เสริมสองพันยี่สิบเอ็ดเนี่ยเห็นไหมเนี่ยรายได้เสริมไอ้ที่มันไม่ขึ้น สีเหลืองแจ้งเตือนเพราะว่าในในช่องของผมเนี่ยไม่มีคลิปที่ ทำเกี่ยวกับรายได้เสริมเพราะว่าอันนี้คือผมยกตัวอย่างให้เพื่อนๆได้มองเห็นภาพกันเฉยๆนะครับทุกคนนะง่ายๆเลยใช้งานง่าย tubebuddy เนี่ยผมแนะนำเลยถ้าใครไม่เชื่อเนี่ยให้ไปดูวิดีโอในช่องผมนะว่าวิวมันก็เยอะอยู่นะมันก็พอไปได้อะเอาง่ายๆคนติดตามน้อยมากแล้วก็ใครที่ เข้ามาใหม่เนี่ยก็อย่าลืมกดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับทุกคนนะ ก็ถ้าใครกดติดตามแล้วเนี่ยผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยเดี๋ยวเราก็จะเติบโตไปด้วยกันก็วิธีการติดตั้งเนี่ยก็ง่ายๆแล้วก็วิธีการใช้เนี่ยเพื่อนๆก็ค่อยศึกษาเอาก็ได้การติดตั้ง tubebuddy เนี่ยเพื่อนๆกดที่ลิงก์ที่ผมเอาไว้ให้ในรายละเอียดคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ติดตั้งให้เสร็จเรียบร้อยจากนั้นเนี่ยเราเปิดในตัวช่อง YouTube ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเจอตัวนี้ขึ้นนะทุกคนนะ ตัวนี้ขึ้นเนี่ย เนี่ย tubebuddy เนี่ยทุกคนเพื่อนๆก็สามารถที่จะใช้งานแบบแบบฟรีก็ได้แบบเสียเงินก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆนะทุกคนนะคลิปนี้ต้องขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ